สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีจ้า
มาพบกับช่องของน้องอิ๋ว
พาลูกล้างเห็ดแกงจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้จากคลิปแรกเก้าสิบแปดดอก อันนั้นจากคลิปสองเกือบเต็มตะกร้า มา มาล้างกันบัดนี้เผื่อจะได้ล้างจนมืดจนค่ำ
เก้าสิบแปดดอกมันก็โพดโพดอกนะจ๊ะ
<laughs> นี่
สีว้าวขนาดใด
ยังเอาออกมาบุเบิดได้นี่พี่น้องมันยังอยู่ในไอ้ถาดแบบนี้อีก เพราะว่าคลิปแรกเก้าสิบแปดดอกมันหลายอีหลีมันคูณตะกร้าอันนี้เนาะน้องอิ๋วล้างเอามาส่งให้แม่มาน้องอิ๋ว
เป็นไผยังบ่เบิ่งคลิปหาเฝ้าไปเบิ่งเด้อจ้ะ
บอบอเอาตะกร้ามาให้แม่ น้องอิ๋วล้างน้ำสองเด้อแม่สิล้างน้ำแรก
โอเคเป็นไผยังบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปหาฟ้าวไปเบิ่งเด้อจ้ะหมู่เดียวเก้าสิบแปดดอกมันก็โพดโพคลิปอันนี้ช่องน้องอิ๋วเนาะไปติดตามช่องแม่น้องอิ๋วก่อนจะมาเบิ่งคลิปล้างเห็ดจ้ะ มาล้าง มาจากหน่อยเด้อ แช่ไว้
จะล้างดอกบานก่อนด้วยจ้ะ
ดอกบานต้องเน้นหลัง หลังดอกขึ้นเนาะ
ทนุถนอมในจักน้อย ตรงนี้เพิ่นนี่มันมักมีทราย แกงทั้งดอกเลยเนาะ บ่ต้องผ่าเลย
โอ้
นั่นแหละ มันยุบลง กินคำใหญ่ๆเลย
ตาสวงเลยค่ะ
<laughs>
กว่าที่ได้มาล่างนี่จ้ะก็มืดก็ค่ำเลยเนาะ
ล้างดอก
อาจจะมีเสียงแมง
โอ้ยกลับจากหมายหั่นแล้วก็ไปหาหมายอื่นเหาะหอบพี่น้อง เผื่อจะได้กลับมาซอยกันล่าง
แต่กำ หมานทุกหมายเนาะ คนหมาน หมานชัดๆ
ใส่นอหนูดีๆเด้อ
คนหมาน
อย่าให้ตกนอหนูเด้อ
มีอยู่ได้บางเทื่อพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์ตกนอนหนูบางเทื่อน้องอิวอ่านอิวก็ตกใจอยู่จ้ะแต่ก็ให้อภัยได้เพราะว่าคิดว่าเออพิมพ์ผิดพิมพ์ตกแหละ
คน ชัดๆพี่น้องวะ
คนหมาน
<laughs> ดื่มใส่นอหนูบัดนี้ ก็ให้มันมานเหมือน
เบิ่งมดเจาะเพิ่นเป็นรูปหัวใจเลย
วาย
แสดงว่ามีความรักตัว
น่ะ
มดก็ได้แมงที่สักกิน
จ้ะ กิ้งกือ
เออแม่นแม่นแม่น
กิ้งกือความหลายเอา
กิ้งกือมักกิน
เอาลองมือแบบนี้ ลูก น้ำสองมันสิสะอาดอยู่แต่มันสิบ่มีทราย น้ำแรกมันสิมีทราย โอ้ก้มไปก้มมานมออกซะเนาะ เซนเซอร์เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสองแล้วล่ะ
ไอ้นมหมูป้านไหนเราพุ่งมีปิ้นนี่ เกิดพอวี
น้องอิ๋วบ่ต้องย่านดอกบ่มีให้ออก
ผู้ใดมีแบ่งน้องอิ๋วเน่
ดีเหมือนกันจะเวลาใส่เสื้อผ้าจังเบิ่งบ่โป้ได้
เนาะ แม่อ้วนแหละแม่เลยมี ถ้าจ่อย ถ้าจ่อยก็เฮ้ยแต่ว่าถ้าจ่อยก็มี คือคน
จ่อยก็มี
มีหน้าอึก
คนมีจ่อยอ้วนก็มี
เนาะ คนสิมีเขาอ้วนหรือจ่อยก็มี อย่ามีเถอะ
แต่ว่า แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าคนเจ้าเนื้อเนี่ยก็สิมีอยู่แล้ว
เนาะ
จังไดก็ต้องมีเพราะว่าเจ้าเนื้อ
มันก็มาน้ำเนื้อหนังเฮาเนี่ยเนาะ บางคนผู้น้อยๆนี่ เหลือโต
นี่นี่ก็จะ ได้มาพ่อแม่ให้มาดี
เธอได้ใคร <laughs>
เอาเป็นยังเดี๋ยวแม่ให้เงินไม่ทำ
ดอกล่างดอกบานก็
ดอกใหญ่ขนาดเท่ากันหนาน้องอิ๋วเลย
บานก็บานงามงามบานก็บานแข็ง
วาสนาสดน้ำโกโก
โคกแห้งแท้
มันโกกแห้งๆแต่แซ่บ
เนาะ กินเก็บเสียงบ่แซ่บเนาะ
นี่ สิมากินยำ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 บ่แซ่บเลยจ้ะ สดน้ำโกกโกกโลก แซ่บ
เอ้ย บ่แห้งเด้อผู้ล่างแล้วนี่เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดม่วนนำมาซอยล่างนี่เด้อ
มันไปอยู่ใกล้ๆมาเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวน้องอิ๋วสิแกงปันกิน
สนามโกโก้ โกโก้รถ
บ่ต้องเอาติบเข่ามาเด้อคุณแม่
เดี๋ยว
มาแต่ตัวเลย มันล่างเฮ็ดซอยน้องอิ๋วแล้วก็ แกงกินแล้วเฮาบัด อิ่มแล้วก็เมื่อตัวสำนั่นล่ะ
<laughs> มาซอยล่างแล้วมาซอยกินพร้อมเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกนี่ นะ เป็นตกโลกคือถ้วยเลย
ว้าวว้าวว้าว ว้าว น้องอิ๋วได้ไปหาเอง
เดี๋ยว ขอโตล่างให้แล้วก่อนเนาะน้องอิ๋วเนาะคือสิใช้เวลา
จ้า
ครึ่งชั่วโมงอยู่บ่บุพี่น้องผูกนี่ก็ยังนี่ก็ยังยังอีกแบบนี้อยู่ในถาดแบบนี้จ้ะ ต้องใช้เวลาสักพัก
ยังอีกถาดหนึ่ง
เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้องแกงจ้ะ
จ้ะเดี๋ยว ล้างให้แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวเรา ไปแกงกันเลยเนาะจ้า
มาพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ คราวนี้เราก็จะมาแกง
ในหม้อ
แกงเป็นดอกเลย ก็น่าน้องอิ๋วใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกกับตำหมักพริกลงเลยเด้อจ้ะ
แกงเป็นดอกเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ
คำโตๆแต่ว่าดอกใหญ่หลายนะอีสิแบ่งครึ่งแบบนี้จ้ะ สะใจขนาด
หมอบักใหญ่เด้อเด้อมีแกงค่ะ หม้อใหญ่มากต้องเอาหม้อที่เคยใช้กับเตาฟืน ดำๆแบบนี้ มาแกงเพราะว่าหม้อที่ใช้กับเตาแก๊ส บ่ค่อยมีเบอร์ใหญ่จ้ะ ไปเลยลูกเดี๋ยวมันก็ยุบลง แกงแล้ว เราก็จังตักแบ่งใส่ถุงไว้ไปแบ่งป้าๆทั้งหลายเลย ใส่ดอกก่อนแล้วค่อยตามด้วยขา นั่นแหละ ได้ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าเละ ระวังระวัง ไม่ต้องแคบ เผื่อขานี่เต็มหม้อได้นี่คุณน้อง หม้อไปใหญ่เด้อนี่เด้อ
มิกซ์แล้วในบ้าน
วิกสุดแล้ว แกงใส่ยอดมะขามอ่อนจะเฮาบ่มีผักติ้วเนาะ เราจะใส่ยอดมะขามอ่อนแทน อ่ะ เดี๋ยวให้น้องอิ๋วใส่เห็ด ให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ ให้เห็ดยุบบัดนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักอีตูกับใบมะขามอ่อนเนาะ ว้ายเต็มหม้ออีดีตัวนี้ นะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะนะ ปาดเต็มหม้อบักใหญ่เลยผู้ <laughs> เผื่อขาเห็ดอีกจ้ะแต่ก็เห็ดดอก ที่ตอนแรกสติ๊กเก็บตุมๆพี่น้องมาเบิ่งแบบนี้ มันเริ่มประตูมแล้วจ้ะมันเริ่มบานแพะอะไรนี่ อันนี้สติ๊กสีลวกไว้ แกงแต่ดอกบานกับขามันนี่ก็พอแล้วจ้ะนะ ดูนี่ ดอกบักใหญ่เลย สุกได้ที่แล้วจ้ะนา เดือดเต็มที่เลย ขั้นตอนสุดท้ายผักอีตู่ลงใส่แมงลัก
แมงลักจ้าผักอีตู่อย่าเรียกเลย
ใส่แมงลักผักอีตู่หอมแบบนี้
ผักอีตู่
มาแบบนี้น้องอิ๋ว ตักเสิร์ฟ
แซ่บ
พร้อมเสิร์ฟจ้าแซ่บๆ
พาพ่อแม่พี่น้องชิมเลยเด้อ โอ้ยน้ำลายไหล
เพิ่นอยากแฮงพี่น้อง
อยากกิน ไม่ได้กินนานเลยได้ นี่ ดอก หวานหวาน อืม
ตักไว้จนมันเย็นแล้วไหมเนี่ย บ่เชิงว่าเย็นอุ่นๆ
อุ่นๆยังควันขึ้นอยู่เลย
เพราะว่าเห็ดละโงกเนี่ยค่ะมันฮ้อนแฮงถ้าเราตักออกมากิน ใหม่ๆเลยนี่ กินฮ้อนๆอย่าเป่า <laughs> ใช่ปะ
อืม
ยำขามันด้วยแบบนี้
กรุบกรับกรุบกรับเลยจ้ะ เพราะว่าหยังว่าเพิ่นสดแห้ง
นะ เห็ดสด เอาเก็บมาแล้วแกงเลยจ้ะถ้าต้มแช่ฟิตไว้ก็เอามาแกงก็สิเป็นอีกรสนึงก็สิบ่
อืม
แซ่บคือจังเฮาแกงใหม่ๆเลยเนาะ มันก็ต้มไว้อยู่จ้ะ
ดอกใหญ่ๆ
อ่ะชิมอีกจะคำและลาพี่น้องก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปตั้งวงกินกัน ยั่วพี่น้องจากสามสี่คำก่อน
อืม
แซ่บ แสงบ่พอปานใดพี่น้อง
แกงเอง แกงเองแซ่บเอง
มันมืดตื้อๆแล้วตอนนี้
แซ่บหลาย โอ้ยกินแบบสะใจเลยจ้ะหมอบักใหญ่เนาะ
จ้า อ่ะวางไว้ก่อน
คลิปนี้น้องอิ๋วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปสำนิดเนาะจ้า น้องอิ๋วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า